ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในรายวิชางานชุบเคลือบผิวนะคะ วันนี้ในหัวข้อที่เราจะเรียนกันก็คือการเตรียมผิวชิ้นงานและการชุบเคลือบผิวนะคะ ซึ่งการเตรียมผิวชิ้นงานและการชุบเคลือบผิวเนี่ย โดยทั่วไปเราจะแบ่งขั้นตอนการทำงานนะคะ เป็นทั้งหมด สี่ ขั้นตอน คือ หนึ่ง การขัดผิวเตรียมชุบนะคะ สอง การล้างผิวก่อนชุบ สาม การชุบเคลือบผิว และ สี่ การล้างผิวหลังชุบ และการทำ post treatment นะคะ ในการขัดผิวเตรียมชุบเนี่ย เป็นการขัดนะคะ ที่เราจะทำกระบวนการทำให้ผิวของชิ้นงานมันมีความเรียบแล้วก็เงางามนะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะแบ่งออก เป็น สอง รูปแบบนะคะ ที่นิยมกันเลยในการผลิตเครื่องประดับนะคะ คือ หนึ่ง การขัดด้วยเครื่องหรือว่า mass finishing นะคะ วิธีการนี้นะคะจะเป็นการขัดเครื่องประดับจำนวนมากโดยใช้เครื่องขัด polishing machine นะคะ มาขัด โดยที่ภายในเครื่องนะคะจะประกอบไปด้วยวัสดุขัดหรือว่ามีเดียนะคะ แล้วก็สารละลายหล่อลื่น โดยที่วัสดุเนี่ยมันจะทำการขัดแล้วก็เสียดสีบริเวณผิวโลหะทีละน้อยนะคะ ทำให้กำจัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปได้นะคะ จะเหมาะกับชิ้นงานที่ไม่ค่อยมีความซับซ้อน แล้วก็ไม่ค่อยมีลวดลายเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตานะคะของเครื่องขัดนะคะ อ่า นี่นะ อันนี้ก็คือมีเดียนะคะ ต่อไปนะคะ รูปแบบที่สองก็คือการขัดด้วยมือ ซึ่งวิธีการนี้นะคะ หรือรูปแบบนี้เนี่ยจะใช้มากที่สุดเลยสำหรับการผลิตเครื่องประดับนะคะ ซึ่งการขัดด้วยมือเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองขั้นตอน ก็คือการขัดละเอียด polishing นะคะ หลังจากที่ชิ้นงานของเราเนี่ยได้ทำการขัดหยาบหรือว่าการตกแต่งผิวมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขัดด้วยตะไบกระดาษทรายนะคะ เก็บงานมาแล้วแต่ว่าผิวงานเนี่ยมันยังไม่เรียบร้อยนะคะ หรือว่ายังมีรอยตะไบรอยฟัน อของ ครีม ที่มันยังมีบริเวณอยู่บนบริเวณผิวของชิ้นงานนั้นๆเนี่ยเราก็จะต้องทำการขัดด้วยขั้นตอนนี้ก่อนนะคะ ซึ่งการขัดขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะใช้ยาขัดนะคะ ซึ่งเรียกว่ายาดินนะคะ พอหลังจากที่เราขัดยาดินแล้ว เราก็จะมาขัดต่อด้วยยาขาวนะคะ เพื่อกำจัดร่องรอยต่างๆ บริเวณผิวของโลหะ ทำให้ผิวเนี่ยมันมีความเรียบ แต่ว่าผิวอาจจะยังไม่ได้เงางามมากนะคะ มันยังคงมีความด้านๆอยู่นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะนำชิ้นงานมาล้างยาขัด ออกก่อนนะคะ ด้วยเครื่องล้างอัลตราโซนิกนะคะ แล้วถึงจะไปทำการขัดเงาอีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่ะ ข้อมูลสำหรับยาขัดนะคะ ยาขัดเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยผงขัดแล้วก็กาวนะคะ ในตัวยาขัดเนี่ยจะมีพวกกรดไขมันนะคะ แล้วก็แว็กนะคะ ยาดินเป็นยาขัดที่ประกอบไปด้วยซิลิคอนนะคะ มีสีน้ำตาล การขัดชิ้นงานเนี่ยมันจะมีหลักการง่ายๆ ก็คือการนำชิ้นงานไปขัดบนล้อขัดที่ทาไว้ด้วยยาขัดแล้วนะคะ โดยล้อขัดเนี่ยมันจะติดอยู่กับแกนหมุนของมอเตอร์นะคะ ล้อขัดทำด้วยผ้าชนิดต่างๆ เช่นผ้าสำลีผ้าฝ้ายดิบ หนังผ้าสักหลาดนะคะ หลังจากที่เราขัดยาดินไปแล้วนะคะ เราก็มาขัดเก็บงานอีกทีนึงด้วยยาขาวนะคะ แล้วเราก็ทำการขัดต่อด้วยยาเงานะคะ หรือว่า buffing ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่สองนะคะสำหรับการขัดเตรียมผิวนะคะ การขัดชิ้นงานโดยการขัดเงาเนี่ยเราจะใช้ยาขัดก็คือเป็นยาแดงนะคะ หรือว่า Red Rouse Jewelry Rouse Compound เนี่ย น้ำยาตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่น้ำยา ยาตัวนี้นะคะจะเป็นการทำให้ผิวของชิ้นงานของเราเนี่ย มันมีความเรียบ เงาขึ้นนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นชาร์ตนะคะสำหรับการขัดเตรียมผิวชิ้นงานสำหรับงานชุบนะคะ หลังจากที่เราขัดตกแต่ง ขัดหยาบไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะไบอย่างที่ครูบอกไปนะคะ ตะไบกระดาษทรายนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันด้วยการขัดยาดินนะคะ พอขัดยาดินเสร็จเราจะมาขัดด้วยยาขาวนะคะ พอหลังจากที่เราขัดยาขาวเสร็จเราจะไปล้างด้วยเครื่องอัลตราโซนิกนะคะ เพื่อที่จะเอาพวกคราบไขมันจากยานะคะ ยาขัดต่างๆเนี่ยให้มันหลุดออกจากตัวผิวชิ้นงานนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเช็ดชิ้นงานนะคะทำความเช็ดทำความสะอาดให้มันแห้งนะคะ แล้วก็ตรวจสอบคุณภาพว่าผิวขัด ชิ้นงานของเราเนี่ยมันโอเคแล้วหรือยังนะคะ หรือว่ายังมีรอยอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่ายังมีรอยอ่าไม่ว่าจะเป็นรอยตะไบรอย กระดาษทรายที่ยังเก็บไม่เรียบร้อยนะคะ เราก็จะต้องส่งชิ้นงานกลับไปแก้ไขนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตรวจสอบคุณภาพแล้วเนี่ย คุณภาพสามารถที่จะนำไปขัดเงาได้ เราก็จะมาขัดต่อด้วยยาแดงนะคะ หลังจากที่เราขัดด้วยยาแดงเสร็จนะคะ ชิ้นงานก็จะมีความเงานะคะ มีความเรียบนะคะ เราก็จะนำชิ้นงานเนี่ยไปล้างด้วยเครื่องอัลตราโซนิกแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าตรวจสอบคุณภาพแล้วนะคะ ยังไม่เรียบร้อยก็จะต้องส่งชิ้นงานเนี่ยกลับไปแก้ไขนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าชิ้นงานมันโอเคแล้วนะลูกนะ เราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นในส่วนของขั้นตอนการชุบเคลือบนะคะ อ่ะทิศทางของการขัดชิ้นงานนะคะ มันจะมีอยู่สองลักษณะ ก็คือเป็น cut motion นะคะ เป็นการขัดชิ้นงานเพื่อให้ผิวเนี่ยมันมีความเรียบ ทิศทางการขัดจะตรงกันข้ามนะคะ กับการหมุนของล้อขัดนะคะ ส่วน color motion เนี่ยจะเป็นการขัดชิ้นงานเพื่อให้ชิ้นงานเนี่ยมันมีความเงานะคะ ทิศทางการขัดจะเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันกับการหมุนล้อนะคะ หมายความว่าอะไร หนูดูจากรูปภาพตรงนี้นะคะ ทิศทางการขัดนะคะ ถ้าเป็นการขัดเพื่อสร้างผิวให้มันเรียบเนี่ย เราจะใช้ทิศทางการหมุนอาจจะหมุนตามเข็มเนาะ ล้อขัดก็ก็หมุนทางด้านนี้นะคะ เวลาการใส่ชิ้นงานเข้าไปขัดเนี่ย เราจะเอาชิ้นงานเนี่ยให้มันต้าน กับทิศทางการหมุนนะคะ จะสังเกตได้ว่าตัวทิศทางของการหมุนเนี่ยมันหมุน ตามเข็มอย่างนี้ใช่ไหม เวลาตอนที่เราขัดเราก็จะต้องเหมือนฝืนตัวชิ้นงานนะคะ ให้มันมีการต้านทิศทางนั่นเอง นะคะ จะเป็นทิศทางที่มันตรงกันข้ามกัน การขัดแบบนี้นะคะ ผิวงานเนี่ยมันก็จะมีความเรียบ มันจะเก็บพวกรอยต่างๆได้ดีนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นการสร้างผิวให้มันมีความเงานะคะ เราก็จะต้องอ่าถ้าทิศทางการหมุนของตัวล้อขัดเนี่ยไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกานะคะ ชิ้นงานของเราเนี่ยก็จะจับแต่ไม่ยื้อไม่ต้านนะคะ ก็จะใส่ชิ้นงานลงไปตรงล้อขัดเนี่ยให้มันหมุนเหมือนหมุนไปในทิศทางเดียวกันกับตัวล้อขัดนะคะ และเทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคนะคะสำหรับการขัดชิ้นงานนะคะ ในการใส่ตัวยาขัดต่างๆเนี่ยเราไม่ควรที่จะใส่เยอะนะคะ เพราะถ้าเกิดใส่เยอะเนี่ยมันจะเกิดคราบ หรือว่าที่ภาษาช่างเราจะเรียกกันว่าขี้ยาขัดต่างๆเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เกิด คราบที่มันเลอะ สกปรกบนตัวเรือนนะคะ แล้วถ้าเกิดยิ่งชิ้นงานไม่ว่าจะเป็นแหวนหรือว่า ชิ้นส่วนประกอบต่างๆที่มันมี ร่องมีช่องมีซอกนะคะ มันก็ทำให้พวกเศษสิ่งสกปรกที่มันเกิดจากยาขัดเนี่ยค่ะ เข้าไปอุดตามช่องตามรูต่างๆ และเวลาล้างทำความสะอาดเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยาก แล้วจะส่งผลเสียต่อน้ำยาชุบนั่นเองค่ะ อ่ะอันนี้ก็คือหน้าตานะคะของยาขัดที่เรานิยมใช้ในการขัดเครื่องประดับนะคะ ตัวนี้นะคะ Tripoli Buffing Compound นี่นะคะ ก็คือยาดินนะคะ เด็กๆน่าจะเคย เห็นแล้วก็เคยสัมผัส แล้วก็ได้ทำการ ปฏิบัติงานกันมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยาขาวค่ะ Blizzard Compound นะคะ ส่วนของสองตัวนี้ที่เป็นยาดินและยาขาวอย่างที่ครูบอกไป อันนี้จะเป็นการขัดชิ้นงานให้เกิดความเรียบนะคะ อ่ะ ส่วนตัวสุดท้ายค่ะ คือ Jewelry Round Compound นะคะ หรือว่ายาแดง ยาขัดตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้ผิวงานเนี่ยมันเกิดความเงางามมากยิ่งขึ้นค่ะ